สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็บรรยากาศดีพี่น้องฝนบ่ตกครับฝนรั่วขี่ตัวหลายมื้อบ่ได้ออกบ้านมื้อนี้ได้ออกบ้านแล้วพี่น้องครับนี่ มาหากินทั้งอำเภอแก้งคร้อครับมาพ้อ ควายเพิ่นครับนี่ควายเลี้ยงควายอยู่กลางป่านี่ครับเป็นฟาร์มหรือเป็นคอกควายอยู่กลางป่านะพี่น้องบรรยากาศดีดีครับนี่ แต่ว่าที่แน่ๆเป็นบรรยากาศของอำเภอแก้งคร้อครับ ก่อนอื่นกลับไปหาเจ้าของแล้วก่อนพี่น้องครับ นี่เจ้าของเลี้ยงควายแล้วเป็นวัยรุ่นอยู่เลยเด้เพียลาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมนายชลินครับอยู่บ้านปราสาทตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อครับ
เป็นเจ้าของฟาร์มบ่ครับฟาร์มมีชื่อบ่
ซื้อ มีครับฟาร์ม บุญหลายฟาร์มครับ
บุญหลายฟาร์มบ้านป่าซาดเนาะ
ครับ
เลี้ยงมาโดนบันไดแล้วล่ะเนี่ยควาย
เลี้ยงมากับปีหนึ่งแล้วครับ
โอ้ปีหนึ่ง
ครับ
เลี้ยงปีหนึ่งเอาเรียนหนังสือจบแล้วตีคือได้มาเลี้ยงควายหรือเลี้ยงให้พ่อ
บ่ครับ ฝึกงานก็เลยมาอยู่นำพ่อก่อน
โอ้ฝึกงาน
ครับ
เรียนสายใดสายปศุสัตว์บ่
เรียนนั่นสายอาชีพครับ
ที่บ่แม่นสายควายดอกว่าติ
ครับ
ว่ามันเรียนสายนี่เลยได้เตรียมตัวไว้ซั่นเด้
เรียนสาย
อืม
อาชีพ
คิดแนวใดครับก็คิดอยากเลี้ยงควายเอาท่านพ่ออีพ่อแล้ววางใด
พ่อว่าอยากตามฮอยผู้เฒ่าเก่าว่าแต่กี้
โอ้
พ่อพาเลี้ยงปู่พาเลี้ยงก็เลยได้เลี้ยง
เลยคิดมาเลี้ยงเอาเลย
ครับ
เพราะว่าช่วงปีสองปีให้หลังกระแสควายก็ดังพร้อมเนาะแม่นบ่
ครับ
เริ่มต้นซื้อมาพร้อมกันเบิดเลยติครับมีจักโตเนี่ยควาย
เริ่มเริ่มต้นซื้อมาสองตัวครับ
โอ้ตอนนี้มีหกโตติ
ครับเริ่มต้นสิแม่นตัวพุ่น
ตัวใดตัวพุ่นติ
แม่ถุงเงินครับ
โอ้แม่ถุงเงินแม่สาวงามๆน่ะ
ครับกับ
โอ้ตาเตรียมเจียมจ้ำ
กับแม่ถุงท้องครับ
โอ้ถุงเงินถุงทองเอามาน้ำกันติก็ซื้อคุ้นๆคือกันนี่
ครับมาพร้อมกัน
เนี่ยเป็นแม่สาวคือกันดิตัวนี้ก็ได้
ครับ
โอ้แล้วอันนี้ก็มาเสริมเรื่อยๆโอ้ตัวนี้เดี๋ยวแม่ลูกนี่เดี๋ยวเพิ่นซื้ออย่างเนี่ย
ครับตัวนี้มาที่หลัง ตัวนี้ซื้อแม่รวยครับ
แม่รวยโอ้โถแม่รวย
ครับ
เป็นควายเริ่มสายพัฒนาบ่ล่ะเรื่องใด
ครับสายพัฒนาซื้อมาไปแต่พัฒนา
ครับ อันนี้มาอยู่น้ำเจ้าโดนละตีเนี่ย
ตัวนี้สิบแปดเก้าเดือนแล้วครับ
อ๋ออันนั้นก็ลูกเพิ่นแม่นบ่
ครับลูกซ้ายเพิ่น
ลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
ห้อยห้อยคือยางใส่ของเถอะในท้องเพิ่นทับไว้อีกละตีเนี่ย
ในท้อง บ่ทันได้ผ่านรอบครับ
อ๋อ
ทับบักกัน มังกรไว้
มังมังกร
ครับ
อ่านี่ตีไหนเนี่ยที่มองเลี้ยงบ่ได้ปล่อยไปนาผู้อื่นดอกแม่นบ่
ครับผม
อ่ามีอาณาเขตเลี้ยงจากไรเนี่ยหำ
สิบห้าไรครับ
สิบห้าไร่
ครับ
อ่าเลี้ยงแต่ควายเบิดเลย
ครับ
โอ้บรรยากาศดีด้วยท่านเนาะไฟฟ้าได้ท่านมีบ่ไฟฟ้า
ไฟฟ้าใส่เป็นแผงโซลาร์เซลล์เอาครับ
โอ้ใส่โซลาร์เซลล์น้ำกินน้ำนอนได้เพิ่นกินจังใดอยู่จังใด
น้ำก็เป็นน้ำหนองกับน้ำบาดาลครับ
โอ้ ที่อันคือขั้นเป็นล็อกเป็นล็อกไว้มันเป็นจังใด
คั่นไว้ให้ปล่อยเป็นอาทิตย์ครับอาทิตย์หนึ่งปล่อยล็อก้นี่อาทิตย์หนึ่งปล่อยล็อกพุ่นครับ
โอ โอ้มันค่อยบ่ย่ำไปเบิดเนาะ
ครับหญ้ามันค่อยโป่งทันกัน
โอ้ บ่มีเฟียงพร้อมมีกินหญ้าอันนั้นเด้แปลงหญ้าตินาย
ครับแปลงแพงโกลาครับ
โอ้ปลูกหญ้าแพงโกล่าพร้อมกินดีเทิงแม่นบ่
ครับ
ให้มันสดๆเลยจังซี่เลยบ่ได้สับได้ปั่นบ่
บ่ครับตัดมาให้สดๆเลยครับ
โอ้เอานี่เป็นแม่ลูก ตัวนี้เด้ลูกตัวใดเนี่ยตัวนี้
ลูกตัวนี้ครับ
ตัวผู้กับตัวแม่เนี่ย
ตัวแม่ครับ
เพิ่นผิดกินเด้พี่น้องครับ เพิ่นเห็นคนแปลกหน้าควาย หันหลังมองสิเลียนคุ้มมองนี่ยืนให้ผมทายเบิดสุดโตเลยเนาะ
ครับ
โอ้อันนั้นตีแม่เพิ่นน่ะ
ครับนี่ครับแม่เพิ่น
อันนี้เพิ่นมีเราบ่เด้อตัวนี้
บ่ครับสิเป็นพอคอกแหละครับซื้อมาสิเป็นพอคอก
โอ้ พอบ้านๆเนาะเดี๋ยวเขาค่อยพัฒนาเอาตัวในท้องเพิ่นได้ทันทับบ่ตัวน่ะ
ครับ ในท้องก็เป็นบักกันมังกรเงื่อนครับได้
บอกมังกร
สี่เดือน
มันอยู่ใส่บักมังกรเนี่ยที่ที่สงเขาท่าเลย่
มังกรอยู บ้าน บ้านอิหยังก่อนบ้าน
เป็นน้ำเสียบ่หรือซับโต
เป็นทับโตครับ
อืมมันบ่อยู่ไกลบ่บ่พอเป็น
อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับอยู่แถวแถวแก้งคร้อ
แถวเจียงข้อ
ครับ
บ่พอไปตาน้ำเมืองหรือสัน <laughs> มังกรว่าดี
ครับ
โอ
เจ้ามังก้ร
อันนี้บ่ทันมีลูกมันเป็นบ่มังกรน่ะ
ครับลูกอยู่ในท้องท่านได้ออกลูกได้สี่เดือน
ลูกอยู่ในท้องอันนี้ก็นี่กันมังกรคือกัน
ครับ
ตัวนี้แม่สาวนี่เดี๋ยวทับตัวใด
สร้างอุดรท่านได้ผ่านรอบครับ
โอ้สร้างอุดร ป้าคือสูงสูงให้แม่สาวตัวนี้แม่
ครับ
ลูกเล่าลูกเต้าเล่าใดเอาคือสูงสูงความ
ลูกบักพันดีครับ
ลูกพันดีของหมอปุ๊เนี่ย
ครับ ครับ
อาดมันอายุได้จาก
ลูกเจ้าพันดี
เพิ่นจากปีแล้วเอาสองปีกว่าบ่
สองปีกว่า
อืม
ฟ้าน้ำนุ่มหัวตะลนครับ
เนี่ย
ครับ
สองปีกว่าทับแล้ว
ครับ
อาพี่น้องตาเตี้ยมดีดี <laughs> แต่ว่าเพิ่นทั้งดังใส่ผมปืดปืดเบิด เคยวัดความสูงอย่างเทียบบ่เนี่ยล่ะ
วัดกับวัดตะโดนแล้วล่ะครับร้อยสี่สิบ
นี่ อาร้อยสี่สิบแล้วหรือ
ครับ
ไว้สองปีกว่านี่โอ้บักพันดีมันให้ลูกดีเว้ยแม่มันโตใหญ่บ่เห็นแม่มันบ่
แม่มันก็บ่ใหญ่ปานใดหรอกครับก็สิประมาณตัวนี้แหละครับ
ที่ อันนั้นถุงยังก็
ถุงท้องครับ
ถุงท้องอันนั้นถุงเงิน
ครับ
มาคอกเดียวกันแม่นบ่
ครับผม
อ๋อซื้อถุงท้องถุงเงินเอาเนี่ยเอ้เราเดียวกันเบิดอีหลีเด้เนาะหน้าตาคือกัน
ครับ
ตาเตี้ยมแจ่มจ้ำ
เรา
อันนี้ก็ลูกพันดีกันบ่
ครับ
พวกน่ะโอ้ลูกเจ้าพันดี ตั้งแต่สมัยอยู่น้ำเจ้าของเก่ามันบ่ล่ะ
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ก็
พอเป็นลูกรุ่นแรกๆของเพิ่นเลย
เนี่ย
ครับ
โอ้อันนี้ก็ผสมไว้แล้วคือกัน
ครับ
ทับไว้แล้ว
ตัวนี้ทับเก้าเจริญครับได้สามเดือน
ผ่านเบิดแล้วเนาะ
ผ่านแล้วครับ
ตามเดือนอันนั้นทับตัวใดก็ตัวนั้นคู่มันน่ะ
ครูมันทับบักสร้างบักสร้างอุดรครับ
โอ้ไม่ได้ของใหญ่เลยด้วนแม่ อาเรียกได้หกตัวแล้ว เมื่อนี้ให้ชมบ่มีตัวขายจากตัวแม่นบ่
บ่ครับบ่ได้เปิดจากตัวหรอกครับ
อืมบ่ได้เปิดจักตัวพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหม่องเลี้ยงเราดู เขาก็สิเป็นกั้นหัวไว้เป็นหัวไฟฟ้าคือกันแม่นบ่ล่ะนั่นน่ะเอาไว้สปาร์กมันเนาะ
ครับ ครับเวลามันสิออก
อืมเป็นไฟหม้อแบตอ่อนๆหนึ่งดอกเนาะแม่นบ่
ครับ
บ่มีผลกระทบอีหยังกับควายดอกพี่น้อง
บ่ ครับ
แต่ว่ามันยึกๆแล้วมันจื้อได้แม่นบ่
ครับมันถึกเทื่อนึงแล้วมันก็บ่ไปอีกครับ
โอ้ เต็มบ่ไปเลย
อีกเป็น
เนี่ยเห็นบ่พี่น้องผู้ใด
หลายอาทิตย์
ผู้ใดว่าควายโง่พี่น้องมันฉลาดอยู่เด้ล่ะครับแม่นบ่
ครับ
โอ้หมองเลี้ยงหมองอันนี้หมองนอนเว้นเตี่ย
ครับยามมื้อเช้าก็เอามาผูกไว้นี่
ผูกไว้นี่เลยปล่อยออกจากคอกมาเลย
ให้มันนอน ครับ
เบิดมือเบิดค่ำเล่นบ่อยู่เนี่ย
ครับฝนตกเลยบ่ได้ปล่อยมันไปแปลงปล่อยให้มันกินหญ้ามันแยาวบ่ทัน
โอ้ ขันย้ำนั่นเต้ๆกับปล่อยมันออกกำลังกายเนี่ยเนาะขึงเสียกไว้ให้มันเนี่ย
ครับ
เลี้ยงมาปีนึงนี่บ่ทันขายจากตัวบ่มีแต่ซื้อเพิ่มเป็นบ่ล่ะ
บ่ครับมีแต่ซื้อเขามาเพิ่ม
โอ้ โครงการสิขยายอีกบ่บัดเนี่ยพอแล้วติซ้ำนี่
ว่าสิขยายอีกอยู่ครับ
อืมเพราะว่าแปลงหญ้าหลายอยู่เด้เนาะตั้งสิบห้าไร่พุ่นแม่นบ่
ครับ
ถึงหาน้ำมัน น้าผู้ข้างๆกันให้มันกินพร้อมมันว่าแปลงหญ้าก็มีได้พี่น้องพุ่นน่ะ
ครับ
แปลงปล่อยเลี้ยงแล้วก็มีแม่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจอยู่เด้ครับซุมื้อนี้ก็ได้เกษตรกรหลายๆท่านก็เริ่มเลี้ยงแล้วบ้านนี้เพิ่นเลี้ยงหลายบ่ล่ะบ้านเนี่ยควายอ่ะ
ห้าหกคอกแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวพี่น้องผมจะเป็นน้ำไทยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งล่ะครับนี่แถวนี้เพิ่นก็มีควายงามหลายแล้วเด้พี่น้องกว่าหลายเริ่มพัฒนา แล้วก็ใกล้ๆตลาดนัดพ่อแม่นบ่ล่ะยามนั้นก็ไปเรียกเอาตลาดนัดเลยบ่
ครับ ครับ
นี่ครับเดี๋ยวก็
ตลาดนัดบ้านเตาถ่าน
ตลาดนัดอยู่บ้านเตาถ่านนี่แม่พี่น้อง อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาติที่ได้ปลูกบ่
ปลูกครับปลูกแพงโกลาเหรอครับตอนแรกปลูกลูซี่
แพงโกลาคือกัน อืม
ใช่
รู้ซีนบ่ดีติ
มันแข็งแล้วมันบาดปากครับ
อ๋อบ่มีแนวสับให้มันติ
ปล่อยมันเล็มไหมครับ
ติ
ปล่อยมันแทะเล็ม
ปล่อยยางแคะกินเองเลยเนาะ
ครับ
อย่างน้อยก็ขนาดใดเป็นตัวงามๆก็สิได้ราคาลงก็มีแต่ตัวอ้วนๆท้วนสมบูรณ์ทีเดียวนี่ล่ะ อันนี้มันอิ่มแล้วมันบ่กินหญ้าจากตัวด้วยเนี่ย
ครับมันอิ่มแล้วมันก็สินอนครับ
อืม กินแล้วมีแต่กินกับนอนอย่างเดียวดอกควายซุมื้อนี่เนาะดีแท้ว่ะ
ครับ
พุ่นน่ะมองอยู่มองสวนอันนั้นสวนแม่นของตัวบ่ล่ะพุ่นน่ะ
แม่นครับป้าสวนหมกม่วงครับ
สวนบักม่วง
หมกม่วงกำลังออกดอก
เอาบักม่วงออกดอกย้ำนี่ติ
นอกฤดูครับ
อ๋อเป็นปลูกพันธุ์หยังบักม่วงอ่ะ
เป็น น้ำดอกไม้สีทองไหมครับ
อ๋อมัน ไหวพี่น้องครับมันเป็นหน่วยแล้วสิบ่ได้มาถ่ายคลิปให้เราไปลงอีกช่องนึงซะหรือซั่นครับ <laughs> ช่องเกษตรก็มีนี่ช่องควายซื่อๆเพราะว่าปลูกม่วงน้ำดอกไม้กำลังเป็นดอกพะนะพี่น้องผู้ใดอยากกินมะม่วงนอกฤดูก็ค่อยติดตามในคลิปผมต่อไปด้วยครับพี่น้องครับนี่ตอนนี้พามาชมเบิ่งควายหกตัวเรามีแต่อ้วนๆอ้วนท้วนสมบูรณ์มันมันอายุจากปีแล้วเนี่ยทองโตนี่มันทันพอปีบ่
ตัวนี้ประมาณแปดเก้าเดือนครับสองตัวนี้
มันมันบ่ทันพอสนเขาติ
ครับพอแล้วครับ
ตัวนั้นคือทรงใหญ่ๆสันดอกตัวนั้น
มันใหญ่แล้วแต่บ่ทันได้เพาะบ่ทันได้มาสน
ที่
ครับ
ผลมันไหวค่ามันแย้งเป็นบักโตด เอาไว้แต่คุ้มฟงตีบักโตดน้อย
ครับ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเราเลี้ยงดูสบายสบายครับนี่
เอาไว้จับสัตว์ไว้
ผูกไว้แต่โตแม่ใหญ่สองแม่ซุ้มนั่นบ่ผูกจักโตนวะ
ครับมัน ไล่เขาเลยบ่ได้
เดี๋ยวมันให้ดิ
เลยผูกไว้แต่สองตัวมันบ่ได้
ว่า เบิ่งดูพี่น้องมันเห็นคนยางใส่แทนที่มันสิย่าน
มัน
<laughs> มันเป็นคนเห็นคนแปลกหน้าบ่ได้เด้พี่น้องครับนี่ โอ้บรรยากาศเราก็ดีดีพี่น้องนี่ครับอยู่ติดหนทางนี่ครับบรรยากาศดีรอบทิศทาง ฝนก็ตกไหมทั้งนี้ฝนตกดีว่าล่ะทั้งนี้
ตกดีอยู่ครับเมื่อวานนี่ก็ตก
เอาเมื่อวานก็ตกกันตี
ครับ
ไว้แถวบ้านคือแล้งคือบ่ตกกันว่า
ฝนตกดีอยู่
นี่พี่น้องมันกินเบิดแล้วอันนี้ยังล้อมไว้นี่ปลาปลาเห็ดตี
ครับปลูกเห็ด
โอ้ต้นยางปลูกเห็ดมันออกอยู่แม่นบ่
บ่ทันได้ออกครับ
โอ้มันคุมโพดบื้อเนี่ยมันเป็นคือสระนี่เว้ย
ครับมันน้ำมัน
เนี่ยพี่น้องเห็นบ่เราบ่ธรรมดาเด้พุ่นน่ะ เขามาการเกษตรอีหลีเด้ครับปลูกต้นยางไว้แต่กินเห็ดปล่อยเชื้ออยู่บ่
ปล่อยครับ
บ่เบิ่งดูครับเราล้อมไว้ไขว้เข้าไปเด้ครับหญ้าโฮงๆเนี่ย เดี๋ยวค่อยเจียวมันกินเอามันบ่เบิ่งเนี่ย
ครับ
ว่าครับเบิ่งบรรยากาศแล้วดีบ่ทั้งพุ่นทั้งก่อไผ่พุ่นก็ไปได้เบิดแม่นบ่
ไปได้เบิดครับ
นี่เบิ่งรัศมีแล้วอ้อมให้มันยาง ขันหญ้าป้าใดเสียมันเข้าก็คือปล่อยแม่นบ่
ครับเป็นล็อกจัดเป็นล็อกให้มัน
อันนั้นยังนั่นสปริงเกอร์ใหญ่หดน้ำหญ้าติ
ครับ
โอ้ผัวเบิ่งดูแล้วครับจันแบ่งไว้จากล็อกเนี่ยเท่าเนี่ย
ประมาณสามสี่ล็อกครับ
กะว่ามันวนได้อาทิตย์นึงก็เปิดล็อกไหมมันสีเขียวพอดี
ครับ
อัน
อาทิตย์ละล็อก
อ่านเห็นบ่พี่น้องเขาทักษะเราบ่ธรรมดาเด้ครับนี่ <laughs> เป็นเกษตรกรมือใหม่ก็ว่าได้เนาะเพราะว่าปีนึงเนาะแม่นบ่
ครับ
เลี้ยงมาปีนึงครับนี่
เพิ่งเริ่มเลี้ยงปีหนึ่ง
เราก็สิขยับขยายของเราไปเรื่อยตอนนี้เรากำลังเริ่มพัฒนาพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับท้ายไปพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มักในสายเลี้ยงควายครับเป็นแรงบันดาลใจคือเราเนี่ยครับเราก็เลี้ยงมาปีนึงเราเด้พี่น้อง พอมีทีมีทางล้อมไปที่กับเขาท่ายอยู่แล้วผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ